ต้องค่ะ
ไปดูในส่วนของภารกิจของทางด้านของส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดยะลากันก่อนค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะในส่วนของรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลารองแม่ทัพภาคที่ 4 ของเรานะคะก็ได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะด่านตรวจจุดตรวจจังหวัดยะลาค่ะพร้อมเน้นย้ำให้ควบคุมพื้นที่ให้ปลอดเหตุประชาชนปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
พลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจจุดตรวจจำนวน 6 ด่านด้วยกันค่ะ ในเขตพื้นที่เมืองยะลา เพื่อกำชับเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่นะคะ ได้เข้มงวดเรื่องการควบคุมพื้นที่ให้ปลอดเหตุ การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาชนค่ะ โดยรองแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ ได้กำชับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจให้เข้มงวดเรื่องการรักษาความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากในห่วงที่ผ่านมานะคะ ได้มีเหตุคนร้ายลอบสร้างสถานการณ์ในพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง ประกอบกับเป็นวันเชิงสัญลักษณ์ด้วย และก็มีกระบวนการนะคะ พูดคุยสันติสุข จึงขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายค่ะ ปฏิบัติภารกิจตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ควบคู่กับการปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะ และต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายค่ะ ที่ปฏิบัติภารกิจเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ โดยในโอกาสนี้นะคะ รองแม่ทัพภาคที่ 4 ได้มอบเครื่องบริโภคค่ะ พร้อมให้กำลังใจแก่กำลังพลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่อีกด้วยค่ะ